ครับครับ ไหนกัน ตีกันยัง
ก็น่าจะตีกันแล้วน้ำตาตกกันมาขนาดนั้น
ครับ นี่พ่อซื้อมาให้แม็กนี่เอาเปล่า นี่ด้วยนี่นี่แม็กที่บ่อย เอาไปติดตั้งข้างบนกันไปไหม อ้าวไม่ต้องเก็บ อ่าคุณแม่ อะ
พี่มิงแกล้งแม็ก
อ้าว การบ้าน
ทำการบ้านก่อนคุณพ่อบอกให้ทำการบ้านก่อน
พ่อไปอาบน้ำแล้ว หกสิบบาทครับ
สั่งจากคุณแม่คุณแม่สอนการบ้านนะใช่ไหม ถ่ายกับคุณแม่มา
อันนี้ร้อยห้าสิบ เอานี้นะเดี๋ยวทอนตังค์ให้ใหม่ ใช่ ใช่ มาเอาตังค์ทอนเพิ่มมาเอาตังค์ทอนเพิ่มครับ คิดว่าเอาอันโน้น เห็นเดินมาบอกร้อยเก้าสิบ
คนละสี สีมันใกล้ๆกัน
คนก็กินเนี่ย
<laughs>
แมวกินหัวอาหาร
เนี่ย
ฮะ
มีตัวกันนะ
เออ
สามสิบ
เออ ไอ เขาเรียกไอ้อะไรนะเขาเรียกคาราวานเนาะอืมก็เลี้ยงไป
ดีนะเราคอยเราคอยฉีดยาคุมมันนะโอ้โห
เราไม่ได้ว่าเลี้ยงมันนะมันก็อยู่เอง
ได้
นี่เจ็ดสิบบาทไหม